หมดเลย <laughs> เกี่ยวให้หมดเลย ดูผู้บ่าวเกี่ยวหญ้าไปให้ลูกวัวนะคะ ลูกวัวน้อย เมื่อวานแม่ก็ตัดหญ้าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็เมื่อก่อนหญ้าตรงนี้มันจะสวยนะคะ แล้วก็เสียเน็กเอาอีโบขาวมาทำเละหมดเลย เป็นยังไงไปอุดร สนุก <laughs> ไปอีกไหม
ถ้ามีก็ไปอ่ะ
<laughs> สนุกนะคะ น้องบอก ก็จากที่เมื่อก่อนวันหนึ่งกินข้าวสามมื้อนะคะ ก็ กินเวลาเดียวใช่ไหม <laughs> ตอนนั้นก็กินพวกขนมขนมเอานะคะ พวกนมเอานะคะ ทุกคนเพราะว่า ซุปจังหวะรถเสียด้วยนะคะ ใคร ไอติมมา มันบ่สบาย จับอย่างนี้วะ เนี่ย จับอย่างเงี้ย จับรวบแล้วก็เกี่ยว นั่นแหละ มันจะได้เยอะ มันจะเร็ว <laughs> ผู้บ่าวขับรถดำนะคะ แล้วก็มาเกี่ยวหญ้านะคะ มาดูนะคะว่า จะเกี่ยวยังไงนะ ฮะ
เดี๋ยวมันไม่โตไงพี่
ใครใครให้ยูทูบเบอร์ชื่อดังมาทำอะไรอย่างงี้นี่ เออ เมื่อวานนั้นก็ไปอดข้าวอดนอน <laughs> วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้ายูทูบเบอร์ของเรานี่ อันนี้ได้แล้วนะหน่อยหนึ่งเอาให้หมด ตรงนี้นะคะ ริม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 ไปให้มันนะ เพราะว่ามันกินดีเนาะ ก็อย่าให้มันยุบนะคะ ทุกคนถ้ายุบก็จะเสียราคานะคะ ก็สาวนุ่นได้ซื้อมาเลี้ยงเนาะ แล้วก็ให้กากข้าวโพดด้วยใช่ไหมอุ่น
มันไม่กินอ่ะ
ถ้าไม่กิน กินแต่หญ้า
ก็เอาหัวอาหารมาให้ก่อน
อืม
นี่มันเอติดเนี่ยไร
อะไร
เอาไปแล้วรอบหนึ่งไงพี่
เอาไปอีกเนี่ย เอาไปให้หมดเลย
คือทมเลยเลยจ้ะนะ
เอาก็มันมียาแค่นี้นะพี่
ไอ้อยากให้มันโตไปไวต้องให้มันกินทีละคันรถน่ะย่าน่ะ
บางวัวมันก็เลือกนะมันอาจจะยังไม่ชินกับกากข้าวโพดนะคะเราก็ใส่
มันไม่เคยกินเนาะ
ใช่เราใส่ให้มันดมๆไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็กินเองนะคะ ใส่ผสมกับหัวอาหารนะมันจะ ใส่เช้าเย็นก็พอกากข้าวโพดกับหัวอาหารตอนเที่ยงก็ใส่ฟางถ้ามีหญ้าก็ใส่หญ้าแบบนี้นะคะเพราะว่า มันจะไม่ยุบเนาะท้องมันจะไม่ยุบ
เอาไว้ให้มันเกิดบ้างเนาะ
เอาทำเร็วเร็วเร็ว เอ้ยยังสั่นละ นะคะ
มันอิ่มไหมวะ
หนุ่มบอกว่าส่งรถบรรทุกแล้วนะตอนนี้ เอาไปดำเลยเด้อ
ในวัวที่ซื้อตัวไหน
นี่
ตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
มันใหญ่แล้ว
ความ
ไอ้เหี้ยอะไรนี่
<laughs> ความพ่อ
ไม่เห็นตัวน้อยๆอยู่เลย สวัสดี สวัสดีก่อนสิ
มาดูนะคะ
เผื่อได้เป็นยูทูบเบอร์คนต่อไปเนี่ย
เมื่อวานสาวนุ่นเบกนะคะวันนี้ให้ ผู้บ่าวนุ่นมาดูวัวนะ อันนี้ก็คือวัวที่พ่อซื้อมาไว้ในคอกนะคะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าขายให้พวกอ่า เพชรบุรีแล้วกี่ตัวนะคะ
กินกินกิน
เออมันกิน เห็นไหมนั่นแหละมันยุบแล้วเห็นท้องมันไหมท้องมันยุบแล้ว
สวัสดีค่ะโป
ไหนท้องมันยุบยังไง
นี่ไงนี่ เนี่ยถ้ามันยุบมาให้ดูอย่างนั้นเลยแล้วถ้ามันผอมมากๆมันจะเห็นซี่โครงเราต้องให้มันกินแบบนี้
อ๋อ
สวัสดีครับ
แต่วัวเนี้ยมันจับได้เนาะ
เชื่อง
เมื่อวานน่ะพี่จับเออเห็นไหมเนี่ย
เอ๊ะกินมานะ
หมื่นห้าซื้อถือว่าซื้อถูกมากเลยนะ
คุณทำ
อันนี้ราคาที่พ่อซื้อมาเลยใช่ไหมนี่
ไม่รู้
ไอ้เต้าวัว
ไอ้พวกเนี้ยชอบแย่งกินนะ